สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าก็จะมาบอกว่า คุณประไพนะไม่ใช่ทิดไพวรรณ ไม่ใช่ทิดสมปอง นะฮะ เพราะว่าย่าไม่มีแบรนด์เลยอะนะย่าไม่มีแบรนด์ ทิดสมปองทิดไพรวัลย์นะเขาจะมีแบรนด์ของเขาใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งโอ้โหผู้ติดตามเยอะแยะมากมายเลย นะคะ แต่เขาเป็นอะไร เขาเป็นสายฮา ย่าเป็นสายพัฒนา แล้วก็ ไม่เสียดสี นะย่าจะไม่เสียดสี มีแต่ วิชากับวิชา นะคะบอกแต่วิชาไม่เสียดสี มันก็เลยไม่เป็นอะไรอะสายชาวบ้าน เพราะมัวแต่ เน้นวิชาการ นี่แหละ ข้าราชการ นะ ข้าราชการ ก็เลยร้าวรานไปจน ตาย เพราะอะไรอะ คลิปที่ออกไปเน้นพัฒนา ไม่พูด เชิงลบ นะเพราะเราเป็นข้าราชการมาเป็น ข้าราชการบำนาญซะด้วย นะเดี๋ยวไม่ได้เงินเดือน เขาสอนมาว่า ต้องไม่ทุบหม้อข้าวตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเสียดสีไม่มีค่ะไม่มี นะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ <laughs> ต้องไปโดนสอบวินัย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายวิชาการ ก็จะมีแต่ให้บอกนู่นบอกนี่ สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ค้นพบสิ่งที่ดีสิ่ง นะคะก็จะเป็นแบบนั่งยิ้มไปยิ้มมา ไม่มีอะไร แปลกใหม่นะคะไม่ได้ด่าใครไม่ได้เปิดเพลงประกอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้สไตล์ใครนะ เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่า มันไม่โดนผู้ติดตามอ่ะใช่ไหมยุคนี้มันต้องยุคแบบ ฮือฮาฮาหรือแบบ ฮาที่ แตะคนนั้นกระทืบคนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อะไรที่เป็นวิชาการเหรอ โอ้ยพูดไปเถอะถึงไงก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย นะ เราทำไมอยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยสนใจอะไรที่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ นะแต่ถ้าวันใดแบบออกมาเต้นอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ย <laughs> ย่าก็มีนะย่าก็เต้นเป็นกันนะจะบอกให้ เป็นหลายอย่างนะ แต่กลัวภาพลักษณ์ตัวเอง นะยามที่จะต้องไปสอนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กลัว ลูกศิษย์จะบอกว่าโอ้โหอินฟลูเอนเซอร์มานะก็เลยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยววิชาการ แต่ถ้าไม่ได้เงินก็ไม่ได้อีกนะต้องประเภท ถ้าท่านทำ3ข้อนี้ แล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าคุณปฏิบัติตาม3ข้อนี้แล้วจะประสบความสำเร็จในการเรียนการสอน เปล่าฉันไม่ได้อยากรู้ฉันแค่ ขอแค่ผ่านอะไร มันผิดกันมากในยุคสมัยนี้นะคะ ผิดกัน แล้วทีนี้มาย้อน ในเมื่อตัวเรายังไม่มีแบรนด์เลยอะแล้วเราจะไปบอก เด็กให้ทำยังไงให้เกิดแบรนด์ ตรงนี้ก็สำคัญ นะตรงนี้ก็สำคัญ โอ้สายวิชาการก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นสายวิชาการแล้วให้เกิด ผู้ติดตาม ใช่ไหมถ้าเราจะสร้างให้เด็กอ่ะ มีผู้ติดตามหรือสร้างให้เขา มีอิทธิพลใน สายโซเชียลเนี่ยใช่ไหมเราก็จะต้องสร้างเขาอย่างนั้น นะ ก็หนักใจอีกแหละ ก็ไม่หนักใจมากแต่ว่า ก็หนักใจทีเดียว <laughs> ไม่หนักใจมากแต่หนักใจทีเดียวเอ๊ยยังไงกันเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ก็ เราก็จะต้องใช้ ความสามารถของเด็กด้วยบางทีเด็กอาจจะมีแนวคิดที่ ปิ๊งปิ๊งยอดยอดก็ได้ใครจะรู้อะไรเงี้ย แต่ก็ คงจะสู้ สายร้องเพลงสาย ด่าทอหรืออะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรเงี้ย อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ อยากเป็นเหมือนกัน แต่ ทำ บางทีมันต้องดูบุคลิกด้วย เราเคยนะ เราเคยทำอะไรที่ตลกโปกฮาจนเพื่อนแบบ รับไม่ได้ เอ้ย อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งย่าเคยทำ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นอาจารย์ย่าก็เลยแบบ เอ้ยเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอามาเป็นสาย วิชาการดีกว่านะ เอาเป็นว่าเผื่อว่าจะโดนใจใครแล้วเข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ห่วงอะเอ๊ะ เราจะปั้นลูกศิษย์เราอะให้มีแบรนด์อะ เราจะทำยังไง คราวนี้ลองมาติดตามกันดู ว่าย่าจะทำยังไง เมื่อถึงเวลานั้น แล้วเรามาเจอกัน คลิปนี้ บ๊ายบาย ประไพ ไม่ใช่ทิศไพรวัน ไม่ใช่ทิศสมปองนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยสมปองนัก โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ